ผู้ชมครับตอนนี้อากาศหนาวเดี๋ยวมารีวิวอัปเดตช่วง หนาวแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะพาไปชมกันครับผม วันนี้เรามากัน2หนุ่มนะครับ ประมาณนี้อากาศประมาณนี้ครับ จริงบรรยากาศข้างนอกนี่มืดแล้วนะครับ แต่ว่า มือไอ้ กล้องนะครับตัดแสงให้ ลมประมาณนี้ครับ ทางก็ยังถือว่าก็ยังเละอยู่นะ แต่ก็ระมัดระวังคนเดินเทรลนิดนึงนะครับ เขา จะเดินกันทั้งคืนครับ สำหรับคนเดินเท้านี่จะไม่มีเวลาขึ้นลงนะครับ สามารถเดินขึ้นลงได้ตลอด แต่ถ้าเป็น รถยนต์นะครับ หลังจาก2ทุ่มถึงตีสี่เนี่ยก็คือห้ามเดินทาง แต่สำหรับคนนะครับเดี๋ยวสังเกตเห็นไหมครับเงียบ เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุนะครับ คือช่วงคอนกรีตนี่แหละ นะครับ เพราะว่า รถลงก็มีโอกาสเบรกแตกเหมือนกัน ถ้าใช้ engine brake ไม่เป็นนะครับ หรือ อยู่ดีๆมันก็มีหลุมแล้วครับ และหลุมแบบลึกแบบแขวนเลยนะครับ แตกระเบิดกันไปเลยแหละ นะ อันตรายก็ระมัดระวังนิดนึง ถ้าขึ้นลงกลางคืนก็ต้องมีประสบการณ์ และเคยผ่านทางเส้นนั้นๆมาครับ จะช่วยได้เนาะ มีหลุมมีอะไรนะครับ ตลอด ตรงคอนกรีตนี่แหละเราประมาทมันนะก็เอาเรื่องนะครับ อันนี้ จะมีรถมอเตอร์ไซค์ ชาวบ้านช่วงเย็นๆค่ำๆแล้วก็คนเดินเทรล แล้วก็แต่มืดตึ๊บเลยนะครับ แล้วที่ท่านเห็นสว่างอะไรก็ไฟหน้านะครับ ช่วย ประมาณนั้น อารมณ์ก็ประมาณนี้ครับ ช่วงที่อันตรายของเราช่วงคอนกรีตนี่แหละจะเจ็บกันเยอะก็ประมาทบางทีไม่เคยมาก็ซิ่งซิ่งซิ่งกันตุ้มเหาะเลยนะล้อหลุดเลยนะครับ เพราะมันลึกมากลึกแขวนเลย ก็เลยต้องระวังอันนี้ถึงจุด กลับใจแล้วใครจะกลับก็กลับนะครับ ประมาณนั้น ก็จะประมาณนี้ครับ การเดินทางยามค่ำคืนดึกดื่น ห้องยังลึกอยู่นะครับ ใช้กล้องดูประกอบได้นะครับ อันนี้ครับ อารมณ์ อากาศหนาวเย็นนะครับ ตอนนี้ก็คือ 23 องศา Night shot หรือขับรถกลางคืนนะครับ ให้ตาม คันหน้านะครับ อย่าลืมล้อหลังคันหน้าอันตรายมาก เพราะว่าลายกลางคืนกับกลางวันมันจะไม่เหมือนกัน นะครับ ลายกลางคืนต้องบวกลายประสบการณ์ไปด้วย เอาคนที่เขาเคยผ่านเคยมานะครับ จะปลอดภัย เพราะมุมมันจะไม่เห็นอะไรเลยนะ เพราะปกติกลางวันนี่ก็เห็นเฉพาะกระโปรงกับ พวงมาลัยอยู่แล้วนะครับ กระโปรงรถกับพวงมาลัยกลางคืนนี่มองไม่เห็นทางอีกนะ จะหลงลายได้ง่ายเลยนะครับ เราที่มีประสบการณ์คนที่คุมสติดีๆ นะครับ ไม่หลง พวงมาลัยอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะทำให้เราได้เซฟได้มากขึ้นครับ เป็นลานกลางใจสองนะครับ นี่ลานหินหนึ่งมีโซลาร์เซลล์นะครับ เราแรกก็นึกว่า รถสวน โอ้ฝนตกลงหนักกว่ารอบที่มาอีก นะครับตกไปเลย นี่คือชุ่มฉ่ำเลยนะครับ ฉ่ำมาก ตัว โอ้ตรงนี้เละกว่าเดิมอีก นะครับบรรยากาศมืดตึ๊บ แต่เวลา 18 นาฬิกา 18 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ อันนี้ก็เป็นมอเตอร์ไซค์ ก็บรรยากาศยังเอื้อๆอยู่ครับ <laughs> เอื้อๆนี่ก็ ยังมีร่องลึกมีอะไรอยู่นะครับ แล้วก็กลางคืนนะ ก็จะมีกลุ่ม นะครับ นักเดินเทรลอยู่เป็นระยะระยะนะครับ ก็ระมัดระวังด้วยเนาะ ดูร่องลึกมากนะครับ ถ้าตกก็แขวนนะ เอาคล่อมนะครับ คล่อม ถ้าตกแขวนอย่างนี้คือไม่ไปนะ เพราะว่ามันแข็ง แต่ถ้าฝนตกเราต้องเป็นต้องคล่อม แล้วก็สไลด์ ก็เรียกอะไร สไลเดอร์บก ครับ นะครับ ต้องค่อยๆคล่อม เพราะว่าถ้าตกร่องปุ๊บก็เรียบร้อยนะครับ แขวน ตรงนี้ถ้าฝนตกขาขึ้นนี่ก็เอาเรื่องอยู่ นะ ถ้าลื่นยังไงก็ต้องไปตามร่องครับ แต่ถ้าเห็นว่า จะมีร่องนะ ถ้าออกมาเห็นเองก็จะเป็นร่องลึก อันนี้นักเดินเทรลไปเดินเป็นกลุ่มนะกลางคืน ครับไม่ต้องห่วงทั้งคืนครับ เดินเขาไม่ได้เดินรอบเดียวนะเขาเดินเนี่ย หลายรอบ สุดยอดครับ เรากำลังจะถึงฐานดาวเรืองแล้วครับ เดี๋ยวไปลุยน้ำกัน ในกลุ่มนักเดินเทรลก็เหมือนคนชอบ adventure เหมือนกันนะครับ แอดมินก็เคยได้ช่วย ไว้เหมือนกันที่ ผาตัดนะครับ เป็นตะคริวนะครับ ช็อต ก็เรียกอะไร ขามันช็อตกัน <laughs> เลยได้เอาขึ้นหลังกระบะนะครับ ได้ดึงเส้นดึงสาย พอยืดพออะไร แล้วก็ ไปส่งปากทางเข้าไปทำเวลา นะครับ สุดยอดนะ เพราะเนี่ยเขาเรียกอะไร ต้องไปลงเวลาไปลงอะไรของเขานะครับ ประมาณนั้น นะ ก็เจอกันระหว่างทางเยอะแยะครับ ถึงฐานดาวเรืองแล้วครับ เดี๋ยวต้องจอดพักรถแป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนลุยน้ำ แต่ถ้าพูดถึงเราก็ลงเขามายาวต่อเนื่องมันก็ไม่ได้ร้อนอะไรนะครับ แต่ว่าก่อนลุยน้ำก็จอดสักนิดนึงก่อนนี้แหละ เพราะว่ามันอยู่ในระดับที่ท่วมเครื่องเหมือนกัน เดี๋ยวนี้ฐานดาวเรืองมีไอ้นี่ด้วยครับ มีโคมไฟยามค่ำคืนด้วยครับ มีเจ้าหน้าที่มา คุย ดูทุกอย่าง ครับดึกแล้วก็ยังอยากจะมาเนิน800กัน น้ำก็เยอะเอาเรื่องอยู่นะ ไอ้ตรงนี้ก็เริ่มลึกทุกวันทุกวันเริ่มจะเป็นคลองที่สองแล้ว นั้นชายแดนนะครับ ที่มีไม้กั้นนะครับ เราออกขวานะ แต่ถ้าขับมือใหม่ทั่วไปนะครับเลี่ยงเนิน800ไปเถอะ นะครับหนีไปไอ้ ขึ้นจากน้ำปั๊บแล้วก็ สอบถามเล่าเรื่องนะครับขึ้นจากน้ำไปพ้น บ่อรักเพื่อนมาแล้วก็เลี้ยวขวาได้เลย อันนี้ดูเหมือนว่าฝนจะแรงด้วยเพราะร่องน้ำมีน้ำไหลอยู่เลยนะครับน้ำลึก บ่อวัดใจก็น้ำเต็มเลยถ้าลงไปก็ท่วมครับ ซ้ายนะ รู้สึกว่าฝนจะมาแรงนะครับโซนนี้จะโดนฝนแรงกว่า ทริปที่ฝนตกก็คือที่แอดมินมากับชุดใหญ่ คือว่าปริมาณน้ำ เนิน800ในตำนานครับ ฝนตกแล้วรู้สึกร่องมันลึกกว่าตอนที่แอดมินมาอีกนะ ก็ต้องมีประสบการณ์นะครับ ผมจะเล่น ผมจะเล่นนะครับธรรมชาติ อารมณ์ไต่ลิงไอ้ไต่ลาวอยู่แล้ว <laughs> ถ้าไม่ไต่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แขวนให้ดูหลายคัน ไต่ลาว กลับก็ วัด ก็บรรยากาศครับ อู้มันตัวเมืองสวนผึ้งครับ อันนี้เนิน 900 ล่องทรายครับ ขึ้นยาก จะถ่ายคลิปครับ ลื่นตกล่อง ได้วินตั้งล่องใหม่ มีวินก็ดีครับ แต่ว่าซัดต่อได้ไหมก็ได้แหละ แต่เราเสียเงินนะครับ จ่ายวินไปแล้ว <laughs> ล่องมันลงแล้วลงเลยมันขึ้นไม่ได้ครับ มันเป็นทรายลื่น แล้วก็อากาศมันฉ่ำ แย่เลย พร้อมพลิกพร้อมคว่ำ เป็นเรื่องเดียวที่ผมเอามือถือออกไปถ่ายไม่ได้ เพราะค่ามันพลิก ไปแล้วครับ นี้เราก็เดินทางลงแล้วนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ถ้าวัดที่หน้าจอก็ 22 กลางคืน 11 12 นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงเช้าก็ 15 นะครับ ที่นี้ก็แดดมาแล้ว เปรี้ยงๆนะครับ ประมาณนี้ ด้านหลังเรากำลังเดินทาง ที่เคยแจ้งนะครับ ขาลงให้เช็คด้วยนะครับ ว่ายังติด diff lock ติดอะไรไว้หรือเปล่าต้องปลดนะครับ เพราะว่าถ้ามี diff lock แล้วอะไรแล้วเนี่ย ระบบ ABS อะไรต่างๆจะไม่ทำงานนะครับ มันจะปล่อยฟรีหมดนะ ชมวิวเนิน900นะครับ อันนี้เนิน900ที่ชอบตกร่องกันนะครับตกร่อง คืนนั้นก็ตกกันนะครับพอจะถ่ายคลิป ร่อง รถที่มีระบบช่วยลงนะครับ จะสะดวกมาก ระบบช่วยลงทางลาดไม่ได้ไว้สำหรับทางดำนะไว้สำหรับทางแบบนี้ก็คือเราเอาเวลามาควบคุมหรือ concentrate กับพวงมาลัยมากกว่านะครับ ที่เหลือแล้วก็วิ่งตามสบายได้เลยนะแล้วก็ตอนใส่ก็ใส่ได้เลย ตอนปลดเช่นเดียวกันก็ปลดได้เลย แต่ถ้าเราวิ่งหรือกดคันเร่งเกิน30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะตัดอัตโนมัตินะ เอาง่ายๆคือถ้าเราเลิกใช้ให้ปิดเลยเพราะมันปิดเปิดง่ายนะครับ DAC Downhill Descent Control นะครับภาษาอังกฤษสำเนียงเทพนะครับ นะครับ จุดผ่อนปลนนะก็ นี่นะครับเขากระโจมเนินชันอันนี้ก็จุดผ่อนปลนก็จะมีลวดหนามกั้นมีไม้กั้นนะครับ เดี๋ยวสักครู่ก็จะเจอเนี่ยนะครับด้านซ้ายนี่คือทางดีนะครับ ก็คือทางชิวๆสำหรับมือสมัครเล่นนะครับสามารถ ออกทางขวาได้ก็เรียกเลี่ยงเนิน800นะครับ ประมาณนี้ บอกละเพื่อนครับจมเดี๋ยวนี้จมทั้งคันครับ หรือว่าคนเดินเท่านั้นนะครับ เนี่ย ถ้ามีฝนเนี่ยน่าจะสนุกครับ ได้อย่ายกอย่ายกกันเลยแหละ แต่ถ้ามีฝนต้องลงตามร่องนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวร่วง เอาเรื่อง ลานหินสองครับ ก็มองดูเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่ถ้าเข้าผิดจังหวะก็อ่างแตก นี้น่าจะนอกจากเนิน 800 ก็ยังมีตรงนี้อีกที่เดียวที่ยังทำให้เราเห็นว่า เอ้ย มันยังเป็นเส้นทางออฟโรดนะ ไม่ใช่ 4x4 ทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้ ลายท่านอื่นไม่ว่ากันนะครับ แต่ลายแอดมินจะต้องชิดฝั่ง นะครับ ถ้าขาลงชิดฝั่งขวา ถ้าขาขึ้นชิดฝั่งซ้ายนะครับ มัน safe สำหรับรถทุกคัน แต่ถ้ารถยก ตามสบายครับ แต่นี้เราเผื่อรถ standard ลงมาถึงแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณก็จะมาเจ็บกันในช่วงทางลาดยางนี่แหละ หลุมบักอย่างลึกเลยบักเอกเลยฮะ นี่ครับ มาเจอแบบนี้ ลงมา ลึกๆเลย ถ้าแบบซัดเพลินๆนี่มีหัก ครับอย่างลึก ลงมาดีๆนี่มีหัก ตรงนี้อย่างลึก อยากให้เห็นครับ <laughs> ขี่ม้ามีหัก ใช้เกียร์ต่ำช่วยเบรกนะครับ อย่าลากหรืออย่าเลียเบรกลากเกียร์ได้ก็สลับกับเบรก เผื่อใจไว้เจ็บด้วยนะครับ เจ็บในที่นี้คือรถสวน <laughs> ตรงนี้ก็ถนนเล็กนะครับระวังนิดนึง จะมาหมดเบรกกันตอนนี้ ถึงข้างล่างแล้วนะครับ สบายสบายสไตล์เก๋ง มาถึงป้ายแล้วครับ ก็น่าจะได้ไอเดียครับใครจะเข้าห้องน้ำห้องท่าอะไรเข้าไปวัดก็ได้ครับ ทุกอย่าง ครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย